นี้นะครับ ผมก็ เป็นวันแรกที่มาถ่ายนี้นะครับพอถ่ายนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะไปดอยกันในวันที่25ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแต่ไป
2683
แล้วมึงมองที่อะไรอยู่เป็นถ่ายดูด้วยเลย
ผมมองโดมอยู่ มีโรงอาบน้ำด้วยเลย
เหรอ
เนี่ยอาจจะไงก็ได้
สวัสดีครับไอ้เหี้ยโรเบิร์ตแฟต
มันน่าจะมะเร็งว่ะ
กูว่าน่าจะ กระเพาะรั่วว่ะ
เฮ้ยสวัสดีครับวันนี้ผมจะอยู่โรตัสเอ้ย แมคโคร
เยอะไปปะ
ตอนนี้เราก็มาซื้อนะครับ ก็ ซื้อเนื้อกันเสร็จแล้ว เอ้ยถูกดีนี่หว่าเฮ้ย อะไรวะ ฮะ ไปแล้วเอาไปเลย ตอนนี้เราก็ ไปเลยเนาะ เย็ดแม่กูกลับกล้องไปมาซอสเนี่ยนะฮะ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า10 คน พอแน่นอนครับอันนี้พวกผมกินนะเป็นเนื้อไอ้พวกแม่งก็กินแค่นี้แหละถึง
โอ้เนี่ยนะลูกนี้เลย
เดี๋ยวว่าตะ นี่ไอ้เหี้ย เรียบร้อยแล้ว
เอาของไปเก็บตังค์นี้ เข้าใจตังค์มั้ง
เราก็ไปกินไก่นะครับไก่ย่างห้าดาว 9 บาทเลยเหี้ยแม่งโคตรถูกเลย
ฝั่งนี้9 บาทฝั่งนู้นๆฝั่งนู้นนี่
เอ้ยแปลก โอ้ อ้าว
ฝั่งนี้แพงอ่ะฝั่งนี้
แปลกๆมาฝั่งนี้กันซื้อขวดนี้แหละ แปลกๆว่ะ กู อันนี้ก็แปลก อันนี้มันของคู่กัน
อันนี้
มีเฮียนี่ด้วย
1.9 ลิตร
เอาเลยตะ
อะไร
โค้ก โค้ก
น้ำมวยจิ้มเอ้ยน้ำมวยเกียร์
อะไรมึง เชี่ย
อ๋อตากี นี่เลยสุกี้ ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยมาไงเนี่ย หม่ำแซ่บไอ้ที่
ขยะ
อันนี้ขยะรีไซเคิลนะอันนี้อันตรายอันนี้เลยวะขยะเปียก
นี่กูนี่ผมว่าบิ๊กซีไหนวะ เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยข้างบนดิ นี่ ไม่เกินงบแล้วเราก็ไปจับของต่อแล้วนะ ตอนนี้ครับรถมันกำลังไหล ผมทำไงดี โอ้ยครับ เหมือนแกะเลย
โอเค
เย้ เอ้ยรถใครไม่รู้
สองกล้อง
สองกล้องเหรอ โอ้ no ไปไป ครับเราก็ขนของลงแล้วนะครับเอ้ยลงรถอะถูกแล้ว นี่ครับแบบสุดยอดนะครับ item มาม่าก็เมื่อวานซื้อมาแพ็คหนึ่งไอ้เหี้ยแม่งทำไมเหลือแค่2ซองวะเฮ้ย2อันนี้เอ้ยพี่ลืมเท่าเบิร์ดตัวเองนะครับไปเอาก่อนนะครับแป๊บนึงเดี๋ยว
เรากำลังจะไปที่ม่อนอิงดาวครับผม
ตอนนี้กำลังออกหมู่บ้านนะทุกคนนี่ เย้ let's go
Better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town.
เรามากินอะไรเนาะเราไม่ได้กินอะไรสักอย่างเลยนะ
กินกันก่อนขึ้นดอยนะครับ
ใช่ครับ น่าจะกินกล้วยเอ้ยไม่เรากินเบอร์เกอร์คิงนะครับ
รถด้วยนะไอ้เหี้ย
ไปกินอะไรดี
กินเบอร์เกอร์คิงเนาะเออโอเคเดี๋ยวกินขอกินก่อนนะ
Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming.
ตังมือเหรอปะ
เหลือ
เหลือเท่าไหร่
กูให้ดูข้าวกูจะดูข้าว
เหลือเท่าไหร่883 883 2683
รู้ว่าเสียงแต่คงต้องขอร้อง
เดี๋ยวความเร็วตกน้อยสัก
โอ้ย
อะไรวะม่อนเบอร์รี่ชัก
นี่อะไรไม่รู้แต่เป็นของญี่ปุ่น
แต่โค้งเมื่อกี้น่าจะยากสุดที่กูดูมาแล้ว
เย็นแม่งโคตรเย็นอ่ะเย็นตามสภาพ คุณกุลวันนี้เรามากันครบแล้วนะฮะ
ไปไหนเนี่ย
กี่คนครับวันนี้คนวันนี้
กี่คนครับนับดิ one two
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
five
10ครับผม
7 8 9 10
10 คนครับผม
ไหนคุณทำอีกทีดิ ผมไม่เห็นน่ะ เฮ้ย ผมไม่เชื่อทำไม นี่คุณเล่นพอร์ตอ่ะเนี่ย ฮะ
อะไรวะ
พอร์ตใช่ไหมเป็นลองทำดิ พูดหาแม่มึงเหรอ
นี่เนื้อวัวปะเต้
ใช่ใช่พวกเค็มๆเนื้อวัว
เออมันต้องใส่หมวกวะ กูไม่เข้าใจว่ะทำไมต้องใส่หมวก โอ้ตอนนี้เรามาทำอะไรฮะ เอ้ยกินอะไรเนี่ยเนื้ออะไรวะ
เนื้อวัวครับ
โอ้เนื้อวัวแล้วเรารวยมาก
เช้าแล้วครับ
นี่กินอะไรแม็ก
ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิป
เนื้อวากิวครับ
โอ้กิวเคี้ยอะไรสีนี้วะ แบบมีใครมาแล้วก็ยิงเลย
ทีละนัด
นี่ครับ
ไส้กรอก
ผมเอง
ฮะ
ฮะเอา
ไม่เนี่ย
ไม่ต้องกลัว ของผมเองนะฮะ
มึงถ่ายเพื่อนกูคือมึงไม่
อันนี้นะครับก็มืดแล้วหนาวชิบหายเลย
เห็นด้วยเหรอ
ตอนนี้ก่อนบอกเขาใช่ไหม
เมื่อกี้ใครโทรมา
โอ้ย ใครวะ
โอ้ มันพูดเป็นไงหมุนหมุนเลย มันจ้าเหลือเกิน บอกให้หมุนไม่ได้แช่เฮีย โอ้ย
แล้วเราตอนนี้
เร็วเร็ว
สวัสดีครับไอ้เหี้ยโรเบิร์ตแฟน
ทีไม่ไหวแล้ว
ตึงตึงตึง
ชีวิตแค่ต้องทำร้ายแต่ที่สุดมันต้องไม่โดนทำลาย
ของเหลือละ กีเพิ่งเล่นสปายฟอร์ไปโคตรควาย
เพื่อนเหลี่ยมๆผมไม่ครบหรอก
แต่มันโลตัสอะ แมคโครอะเห็นปะมันเป็นชิ้นแบบนี้เว้ย
ไม้ไป
นี่เอามาปัก
อะไรนะ
ไม้กูเสียบตรง
โคตรอนาถอันนี้ชีสบอลโอ้โหเมื่อกี้ไหม้ตรงนี้
ใช่เนี่ย
อ๋อนี้
ไม้ปลอมไม่
สภาพนี้แม่งเหี้ยชิบหายเลยชีสบอล คุณทำอะไรครับอันนี้คุณกินอะไรครับคุณเจ
ผมกิน ชีสบอลครับ
โง่เลยวะชีสบอลเหี้ยอะไรนี่มันไอ้เหี้ย
อ๋อมันเหรอ
เออเหี้ยแค่นี้ก็ไม่รู้เหรอ
โอ้ย
ใช่กระเป๋าของกู
ตายนั่งเลยปะ
แก้วขนาด
ยาว
เฮ้ยแก้วใครเก่าเฮ้ย เฮ้ย
แก้วฟรีมั้ง
แก้วกูไอ้เหี้ย
เหมือนย่างแบบไหน
วะ
เฮ้ยไม้กู
ขอมันหน่อยเจ
เอาดีพี่
อันนี้แบบไหนเนี่ย
มันฐานเว้ย
ไหนดูดิ กินแล้วเป็นไงวะเนี่ย
มันว่าน่าจะมะเร็งว่ะ
กูว่าน่าจะ กระเพาะรั่วว่ะ
ตกหมดเลยอีเหี้ยชิบหาย
ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วฮะ5 ทุ่มจะเที่ยงคืนก็ยังกินอยู่
ใช่ครับ
คือแดกทั้งวันไหนไอ้เหี้ย
ผมจัดเตากันครึ่งชั่วโมงอันนี้มาเลยครับชั่วโมงแรกตอนจัดเตาเสร็จ ขยะปูแล้วมีครับ
ถ้าอยากกินเข้ามาได้นะฮะ อิงดาว อันนี้คือย้อนประวัติศาสตร์นะครับปีก่อนผมไม่ได้เหมือนมาเหมือนนี้นะฮะเหมือนโดนตบหัวมาไม่ได้แดกครับ ปีนี้ก็ได้แดกหน่อยฮะ นั่นนะครับ
มึงเมาเยอะเกินแล้ว
เมาแต่แบบคิดไปเองหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ จะบ้าเลยกินแก้วเดียว
มันจะถือคอนมาทุบมึง
เออ
โคตรอยากอยู่ตอนนั้นอ่ะกูอยากไฟ
เหมือนแบบ อ่ะเหมือนมันทะเลาะแฟนกันงี้ฮะ กูเลยแบบไอ้เหี้ยไม่รู้แบบไอ้เหี้ยกูผิดหรือเปล่ากูเลยไปเข้าไปในเต็นท์ตอนนั้น
ได้มือยังพี่
รู้อยู่แล้วตอนแรกก็ไม่มีปัญหาแล้วกูก็ดีใจอยู่แบบเออเหี้ยไม่เห็น
ได้เจอที่บ้าน
ทั้งพ่อเจอที่บ้านอะไรเงี้ย
น่าอยู่ครบหน้า
ไหนได้ไอ้เหี้ย
ได้
กูแบบไอ้เหี้ยกูก็ไอ้นั่นเด็กกันนะก็เห่อแบบเออกินเหล้าแล้วแม่งอาจจะเออเหี้ยเท่หรือเปล่า
เสียง
ก็ได้ไม่ได้
เสียงกูเสียงแตกเลย ปิดว่ะ
เออไม่ใช่อะไรเหี้ย
กูว่าแล้วทำไมโดนตบ
เออนั่นแหละ
กูไม่แปลกใจ
คือไอ้ที่มันบอกว่าจะมาตบกู อีกทีใช่ไหมไอ้เหี้ยกูเห็นเงาใครไม่รู้อยู่หน้าเต็นท์ไอ้เหี้ย
เอ้ย
กูก็ไม่ตั้งหงิดหรอกตอนแรกแต่พอตื่นเช้ามามันบอกว่ามันมีคนมันจะเข้าไปตีกูไอ้เหี้ย
ไม่พี่แล้วสรุป
อะไรแบบมันเมากันไงกูเลยแบบต้องไปหา
ไม่แล้ว มึงได้ เล่าให้
เอาไอ้สัตว์
ก็มันก็อยู่ไง
แล้วมึงนอนแถวไหน
มันเห็นหมดเลย
มึงนอนแถวไหน
ฮะ
นอนแถวไหน
แถวล่างขนาด
กูนอนกับใครไม่รู้กูจำไม่ได้แต่กูแบบ
เกือบแถวสุดท้าย
ข้างหน้านั้น
นั่นอะ
เต็นท์เหมือนบ้านเราเนี่ยแหละ
ไม่ว่าเหี้ยเลยวันนั้นอะ
มันเล็ก เต็นท์นอนได้3 คน 5 คน
อยู่ในความทรงจำตลอดไป
6 คนแบบ เต็นท์แบบ ไม่มึงเอาไปเอาไอ้คลิปที่ปิ้นมันถ่ายมันวันนั้นดีกว่า
ก็เป็นบทเรียนไปเรื่อยๆ
เออเรือนดิไอ้เหี้ยแต่แบบเฮ้ยแต่จริงๆที่นู่นก็หนาวนะเว้ยแต่พวกกูเมานะ
บอกเอ้ยกูไม่แดกกูไม่แดก
เออ
แต่ที่เนี่ยแม่งไม่เมาเหี้ยอะไรเรามีลมเปล่าวะเนาะที่นู่นมันแบบยังมีต้นไม้บังลมอยู่อะ
ไม่เว้ยไม่เมาเพราะว่าไอ้สัตว์
ไม่ที่นู่นมันเป็นเหล้านะไงสีไม่ใช่เหล้าแล้วนะ
เพราะว่าไอ้เหี้ยปิ้นโง่
เออนั่นเป็นเหล้าแบบเหล้าเลย
มันเป็นเหล้านะเลยเหล้านั่นแหละ
ของเราแม่งเหล้านิดเดียวกระจอก
ชาเลนจ์ถอดเสื้อ
สเล่นถอดเสื้อ ไอ้อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยปั๊มน้ำไม่ดี
แล้วก็ เหล้าก่อนปีก่อนที่พวกกูเมามันเป็นแน่ของทองแล้วมันไหลกลมได้ไง
คือตอนแรกกูจะ
ที่ไหน
แต่มันก็ไม่พอนะ
ไอ้ ที่เรามา
ที่เอามาที่ขี่รถตบหัวไอ้สัส
กูไม่ได้แดกครับน้อง
เกาะมึงเหมือนได้แดกกูเขาแดงไง
กูจะเมาได้ไงกูจะรู้กับพวกมึงไหม
กู เกาะกูเขาเมา
เออ แต่กูไม่รู้เว้ยเหี้ย
เสร็จแล้ว
กูไม่รู้โลกภายนอกไง
ไอ้ที่นี่มึงไอ้ที่นี่บงตัวก็ในเต็นท์นะเหมือนไอ้ปืนเลย
กูขอถอนคำพูดว่าพวกกูไม่เมาได้ปะ
โม
ไม่ได้
กูว่าหนึ่งคนละหนึ่งแน่แน่แน่หนึ่งคนละไอ้เหี้ย
โอ้นี่อะไรอะ
เอ้ยแค่ชินกู ไอ้ที่นี่
ไปดูกัน พลังกูไอ้
น่าสุดแล้ว
นี่ของกู
ตอนนี้ครับก็
ปออย่าเสียลง
เที่ยง คืนกว่าๆจะตี
ระวังตัวด้วยนะ
1แล้วนะครับ
กูเล่นเหี้ยกูร้อนดิเหี้ย
ก็ชุดเดิมแถมผ้าห่มแถมหมวก
กูว่าไม่ทันรู้สึกร้อนแล้วนะ เห็นอีกทีคือแม่งลาม
แปรงฟันอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็
ไม่ เข้าเรื่องที่ไหน
ไม่มีคนแล้วนะครับ
กล้องพี่กับกล้อง
ไม่สอนมึงเดิน
เต้เปิดเพลงอะไรก็ได้เต้
ตอนนี้ก็
ขอเป็นดังที่สุดเท่าที่ทำได้นะ
ทำอะไรเนี่ยผิงไฟเล่นไฟ
โอ้โหเอามาทั้งกระเป๋าเลยเหรอ
อย่ามาเล่นกับไฟ
แต่ ไฟ
มันก็คืออยู่
ร้อนๆจะไม่ดี
ร้อนๆจะไม่ดี
ก็นั่นแหละครับ
ว่าเธอไม่ปลอดภัย
ก็ตอนนี้ก็ไม่
ไอ้เหี้ยแล้วหมดกูอ่ะ
เท่าไหร่นะ
กูเนี่ย
พี่ครับไม่หนาวเลย
เย็นๆ แต่แบบน้ำแบบสุด
โอ้ไอแพ ดกูยังเย็น
เดี๋ยวถอดเสื้อโชว์
กูบอกเลยเปิด
ๆหนาวแบบสุดๆคือแบบ
ไม่เย็นนี่ 60 60เลย
ถอดเสื้อโชว์มัน
ล้างหน้าแสบหน้ามากทุกคน
ตัวหน้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาให้ดู
ปวดนะ
ตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะฮะทะเลหมอกแต่ถ้าตื่นทันนะฮะทุกคน ถ้าไม่ทันก็
เขาเรียกหมอนี่กี่โมง
เดี๋ยวให้ตบหัวไอ้คนนี้เลยนะครับ
ฮะ
เอ้ยเปิดไฟอะ อันนี้เวลา
6 โมงแล้วนะครับ
6
โอ้โห
โมงกันนะฮะ
จะบ้าตายอากาศ8 องศาเซลเซียส
โอ้ขี้แตกแล้วแบบเนี้ย เดี๋ยวไปกินข้าวกันแล้ว รอไอ้เหี้ยนี่ตื่นก่อนอ้าวเหี้ยหาย ไปไหนละ
ได้
อ๋อ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินแล้ว
ไม่
ตอนนี้เกมอะครับ
ไม่
เดี๋ยว
ไอ้ไม่ไปจริงเหรอวะ
เอ้ยเราซื้อข้าวมันไก่มาแล้ว
แรกของวันนี้นะครับ
เย้โก้ โอ้
ไม่แวะตรง
เราพร้อมกลับแล้วนะฮะ เราเก็บหมดแล้วนะทุกคน
หวย
พร้อมกลับแล้วใช่ไหมคุณ
คนถ่ายคลิปไม่เล่นอ่ะผมหมดเล่นเลยอ่ะ
กูถามว่าโกรธกลับแล้วใช่ไหม
ตอบสิ
เยอะเยี่ยม very good very much
อันนั้นอะไรวะคุณ
โอ้ไม่นะ คนขับบอกให้ถ่าย ไม่รู้เป็นไรฮะสงสัยจะเสียว หัวเสียวครับ แล้วข้างหน้าก็เบรกตลอดเลยดูจากไฟนะทุกคน นี่เราก็ลงดอยมาแล้ว กลับบ้านกลับโฮมกันโอ้อื้อหมดแล้วเยอะ โอ้นี่ปล่อยเลย
ไม่เหยียบอีก
เดี๋ยวเหยียบเบรก one two นี่ เมจิกปะล่ะ เดี๋ยวเนี่ยอีกยาว คนบ้าอะไรเหยียบเบรกตลอดทางอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วครับทุกคน เย้ โคตรโคตรเปื่อยเหี้ยเด็กดอก ไปละ เจอกันครับ